سبحانك.
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم
ช่วงครัวฮาลาล สนับสนุนโดย
يا الله على محمد رسول الله.
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง และซอสปรุงรสตราฉลากทอง
حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله صل وسلم.
น้ำมันพืชมรกตไลท์ น้ำพริกอาริยา ท่านผู้ชมคะ กุ้งอบวุ้นเส้นเป็นเมนูกุ้งที่แสนจะอร่อยแล้วก็มักจะมีขายตามร้านอาหาร หลายคนอาจคิดว่าทำยากเพราะต้องใช้หม้ออบที่มีไว้สำหรับทำกุ้งอบวุ้นเส้นโดยเฉพาะ แต่ความจริงแล้วเราสามารถที่จะทำเมนูนี้ง่ายๆด้วยตัวเอง โดยการใช้กระทะแทนหม้ออบก็ได้ค่ะ ตอนนี้เรามาดูส่วนผสมของการทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันก่อนนะคะ ก็จะมีซอสหอยนางรม 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ 2 ช้อนชา ซอสปรุงรส 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา น้ำซุป 1/4 ถ้วย กุ้งขาว 200 กรัม พริกไทยขาวตามชอบ ขิงแก่ตามชอบ กระเทียม 4-6 หัว วุ้นเส้น 200 กรัม ขึ้นช่ายตามชอบค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เริ่มจากผสมเครื่องปรุงรสก่อน โดยใส่ซอสปรุงรส น้ำตาลทราย ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วดำ พริกไทยขาวตามชอบ น้ำซุป คนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นก็นำวุ้นเส้นลงไปคลุกกับส่วนผสม นำหม้อมาตั้งไฟอ่อนๆนะคะ ใช้หม้อสำหรับกุ้งอบวุ้นเส้นก็ได้ค่ะ ใส่ขิงแก่ลงไปกับกระเทียม จากนั้นให้ใส่วุ้นเส้นลงไปในหม้อ ตามด้วยกุ้ง พร้อมกับน้ำซอส จากนั้นให้ปิดฝาอบนะคะ อบด้วยไฟอ่อนสักประมาณ 5 นาที จนกุ้งด้านบนสุก แค่นี้ก็สามารถทำกุ้งอบวุ้นเส้นกินเองได้แล้วค่ะ ให้อบจนเครื่องปรุงเข้าเส้นซึมไปถึงตัวกุ้ง และขึ้นฉ่าย หอมอร่อยไปทั้งหม้อเลยนะคะ เสิร์ฟทั้งหม้อได้เลยค่ะ เวลาในช่วงครัวร้านวันนี้หมดลงแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นอาหารอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ